Hi everybody สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ PangTon Healthy and Beauty นะคะ เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดนะคะเพื่อนซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีบางคนที่เคยไปศึกษามานะคะว่าเออกรุ๊ปเลือด O A B เอ บี นะคะของของเรานะตอนนี้เนี่ยแบบว่าอืมเราควรจะต้องทานอาหารยังไงให้มันดีต่อร่างกายตามกรุ๊ปเลือดอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ PangTon ได้ไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็ได้มาศึกษานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะว่าเออจะเอาไปปรับใช้ยังไงนะคะ ให้เข้ากับชีวิตนะคะของตัวเองนะคะเพื่อนซึ่งตัวนี้นะคะ PangTon ก็ได้มีการศึกษานะคะจาก จากโรงพยาบาลนะคะที่ทาง แพทย์หญิงนะคะนิชาไพรัสนะคะที่ที่ได้มีการเขียนคอลัมน์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ บอกว่าอืมตอนนี้ เรื่องของการทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดเนี่ยกำลังเป็นเทรนด์นะคะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมนะคะจากดรนะคะ พิลเลอร์นะคะเจนะคะอดัมโดนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลนะคะเกี่ยวกับแพทย์ธรรมชาตินะคะบำบัดค่ะ ยอดเยี่ยมในอเมริกานะคะในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการศึกษามามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะเพื่อนๆจนได้เป็นข้อสรุปแล้วก็เขียนเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Is Life for You Thai นะคะ ก็จะอธิบายถึงเลือดของแต่ละกรุ๊ปเนี่ยมีการ สารเคมีในเลือดที่มันแตกต่างกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกแอนติเจนนะคะ เป็นตัวกระตุ้นในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะเพื่อนๆ ซึ่งอาหารทุกชนิดล้วนมีโปรตีนที่เป็นอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งคำว่าอนุมูลอิสระเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจดีนะคะ ว่าเออมันทำให้ร่างกายเรามันแก่แก่ง่ายขึ้น หรือว่าเออเป็นตัวทำให้ เซลล์ของเรามันเสื่อมเร็วนะคะ ที่มีคุณสมบัติที่มันเหนียวแล้วก็จับเกาะติดกับเลือดนะคะ ที่เรียกว่าตัวเลคตินนะคะ แล้วก็ถ้าถ้ามันไม่เหมาะสมกับเลือดของเราหมายถึงว่ามันคนละมันคนละอย่างกันที่จะมาเข้ากับเลือดเราเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการก่อกวนในระบบของการย่อยอาหาร ใครที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าอาหารไม่ย่อย หรือการสร้างอินซูลินนะคะ อินซูลินที่บอกก็คือ เป็นการย่อยนะคะน้ำตาลใช่ไหมคะที่เป็นเอนไซม์นะคะในระบบการเผาผลาญแล้วก็ทำให้สมดุลของฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ค่ะเพื่อน ซึ่งตัวนี้นะคะ PangTon ก็จะมาสรุปแบบให้ฟังนะคะคิดว่าน่าจะทำเป็นหลายคลิปเนาะซึ่งวันนี้นะคะ PangTon ก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรคะเรื่องของกรุ๊ปอันไหนก่อนดีเอ่ยค่ะ เอากรุ๊ปไหนดีก่อนคะเพื่อนๆอ่าเอาเริ่มต้นจากตัวกรุ๊ป A ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆซึ่งกรุ๊ป A เนี่ย เขาจะเป็นกรุ๊ปที่เขาเรียกว่าเป็นนักมังสวิรัตินะคะดีๆนี่เองนะคะมังสวิรัติก็คือการกิน vegetable นะคะหรือว่าการกินพืชนะคะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยคนกรุ๊ป A เนี่ยเขาจะมีกรดในกระเพาะที่ค่อนข้างต่ำหมายถึงว่าระบบการย่อยของเขาที่จะไปย่อยเนื้อย่อยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะต่ำนะคะทำให้ระบบการย่อยไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะคะระบบภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีนะคะมีโอกาสที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจมะเร็งนะคะกรุ๊ป A จึงจัดว่าควรจะต้องทานมังสวิรัตินะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะคะแต่อันนี้คือแพงต้อนมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าเออมีการแบบว่ามีการศึกษาตัวนี้ขึ้นมานะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเออทานได้นะโปรตีนน่ะควรจะต้องเป็นโปรตีนแบบคุณภาพดีนะคะหมายถึงว่า โปรตีนจากเนื้อปลาอย่างเงี้ยค่ะคือเนื้อก็จริงแต่เป็นเนื้อที่ย่อยย่อยง่ายอย่างเช่นพวกเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รับประทานอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมโปรตีนนะคะ เขาบอกว่าควรจะต้องรับประทานพวก เนื้อปลานะคะแต่ว่าเนื้อปลาที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะอย่างเช่นพวกปลาเนื้อขาวอย่างเช่นพวกปลาตาเดียวหรือพวกปลาจาระเม็ดเพราะว่าจะมีเลคตินจะก่อกวนระบบการย่อยได้นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเนื้อเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็เลือกดื่มนมจากนมถั่วเหลืองนะคะนมแพะหรือโยเกิร์ตไขมันต่ำค่ะแทนนมวัวนะคะ แล้วก็กินไข่ได้บ้างค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะเป็นบางครั้งเนาะ บรรดาตระกูลถั่วต่างๆนะคะก็อย่างเช่นพวกเมล็ดฟักทองนะคะเมล็ดทานตะวันเมล็ดถั่วลิสงอย่างนี้นะคะ ที่เป็นเยื่อหุ้มบางๆนะคะกลุ่มนี้สามารถที่จะ เหมาะกับกลุ่มนี้นะคะก็คือสามารถที่จะรับประทานได้นะคะสามารถที่จะกินพวกข้าวกล้องซีเรียลนะคะได้วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะรวมทั้งผักสดแล้วก็ผักสุกนะคะกินได้ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกหัวหอมใหญ่นะคะแล้วก็บรอกโคลีค่ะจะมีสารต่อต้าน antioxidant ได้ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็จะมีพวกแครอทค่ะมีพวกฟักทองผักโขมนะคะกระเทียมช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่ที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ผลไม้นี่กินได้แทบทุกชนิดเลยค่ะยกเว้นแตงโมแคนตาลูปมะม่วงมะละกอ กล้วยส้มนะคะเพราะจะย่อยยากนะคะ ถ้าเป็นพวกชาสมุนไพรก็ช่วยได้ดีค่ะเพราะว่าจะไปเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารส่วนพวกไวน์แดงก็ดื่มได้บ้างแต่ควรหลีกเลี่ยงพวกเบียร์แล้วก็ พวก เครื่องดื่มที่เป็นพวกน้ำอัดลมอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะแพงต้นก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของกรุ๊ปเลือด A เนาะและอย่างหนึ่งก็คือ พวกเครื่องดื่มนะคะก็กรุ๊ป A ก็สามารถที่ จะทานได้นะคะพวก กาแฟไวน์แดงวันละหนึ่งแก้วเพื่อช่วยเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารของเรานะคะ แต่ไม่ควรดื่มพวกนมเบียร์โซดานะคะ ที่ PangTon พูดไปนะคะ เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับ เคล็ดลับ เคล็ดลับค่ะเพื่อนๆในการไดเอทของกรุ๊ปเลือด A ก็คือว่าหากรับประทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดสม่ำเสมอ ก็จะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยมัน มันลดลงโดยอัตโนมัตินะคะ หรือว่าแถมยังช่วยในการชาร์จภูมิคุ้มกันเนี่ย แล้วก็ควรมีการออกกำลังกาย แต่ก็ควรออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ ไม่ออกแรงหักโหมจนเกินไป อย่างเช่นการเล่นโยคะอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าการวิ่งเบาๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพื่อน แล้วก็ ส่วน เรื่องของความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะต้องมีการนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรุ๊ป A เนาะ วันนี้ก็จบไว้ที่กรุ๊ป A ก่อนนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ คอยติดตามกรุ๊ปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ วันนี้ PangTon ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย